เอา <laughs> นี่ก็เป็นอีสัตว์ เออ ครับลูกบอล เอาไปหยิบเข้ามาหยิบมาแล้ว ทำยังไงเอา ทำยังไงเอาไปแล้ว ลูกบอลไปแล้ว อย่ามาแล้วอย่ามาแล้ว ต้องทำไงเนาะบาดนี้ ถ่านไม่มี อืมถ่านไม่มี นี่มันนี่แม่เอาออกให้ อืม นี่ไงถ่านไม่มีเนี่ยเห็นไหมไม่มีถ่าน อืมถ่านอยู่ไหนแม่เห็นถ่านอยู่ตรงไหนวะ ในในรถเนี่ยเปล่าในรถเนี่ยไปดูดิมันมีถ่านอยู่นั่นน่ะ เออแม่เห็นมันมีอยู่ ดูซิมันมีไหม อืมเอามาใส่นี่มานั่งใส่ตรงนี้เร็ว อืมใส่ถ่านเร็วอืม เออใส่ทาน มอมแมมจังเลย <laughs> หัวเราะ ป้ามอมแมมจังเลยลูก ใครมา ไม่มีใครมาแล้วโอ้ดูหน้าตาดิดูหน้าตาดิ โอ้ยมอมแมมจังเลยดูอะไรติดจมูกเนี่ย นั่นไหน <laughs> เสียงนกครับเสียงนกจิ๊บจิ๊บ อืม แมงหวี่อ่ะแมงหวี่ตามตาอ่ะนั่งใส่ทานแล้วใส่ทาน ป่วนตบยุงทำไง ตบยุงอ่ะเปาหิวข้าวไหม เปาหิวข้าวไหมครับ เปาหิวข้าวหรือกินขนมกินข้าวหรือกินขนม เอากินขนมปังไหม มดมดไม่เป็นไรปล่อยมันลูก ปล่อยมันเนาะไม่เป็นไรครับ ทุกครับเหรอ ขึ้นปีนขึ้นไปเพื่อไปยกมือหวัดดีครับดูหวัดดีครับ <laughs> เปา เปา มอมแมมจังเลยอ่ะ เปาหิวข้าวไหม หิวข้าวไหม เปาไปอาบน้ำไหม เปาอาบน้ำไหม กินไหมนี่เอาขนมปังเอาเปาขนมปังกินไหม วางไว้นี่ขนมปังน้องเปา นม กินไหม <laughs> จะกินกี่โมงเนาะ เปาขนมปัง อืม อืม อร่อยไหม เสียงลม ลมพัดแรง อืม กิน ครับเก่งมาก กินเสร็จจะได้ไปอาบน้ำนอน กินเยอะๆนะ ตั้งใจกิน ตั้งใจกินแม่แม่ กินขนมปังครับ <laughs> เสียงกุ๊กไก่ เสียงกุ๊กไก่ครับ นั่งดีๆ เดี๋ยวตก อะไรอ่ะ อืม ไปไหน ไปไหน นี่นม กินเยอะๆสิ เนี่ยพอเจอนมไม่เอาขนมปังเลย กินอิ่มแล้วเหรอ กินอีกแล้ว กินขนมปังอีกแล้ว นี่ขนมปังอ่ะ ไว้พังแล้วเนาะ โอ้ no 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 เอา <laughs> ตีน้อย ตีหน่อย ตีหน่อย ขนมปังเปื้อน มอมแมม จะได้แบบน้ำทีเดียว นมหกแล้วมั้งนั่น นมหกแล้วเนี่ย ไม่เอาไม่กิน กินขนมปังตัวเอง ด่วน มาค่ะ กินทุกอย่างยกเว้นของตัวเอง <laughs> กินทุกอย่างยกเว้นของตัวเอง ไม่เอาค่ะ ไม่เล่นก้อนหินนะ ไม่เอาไม่เล่นก้อนหิน เสียงยัง เสียงยัง